สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมผ่านมานะครับ มาเห็นลุงเพิ่นขายบักพร้าวอยู่ถนนเส้นสิออกไปยางชุมน้อยนะครับ จากท่าเรือมาบ้านโนนเนาะครับเนาะ เอา สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ บักพร้าวเผานี่พ่อใหญ่เผาเองเลยบ่พ่อใหญ่
เผาเองครับ เผาเอง
โอ้ หน่วยบักใหญ่เลย
ครับ
ใส่พ่อใหญ่หม่องเผานี่บ่ครับนี่
ครับ
โอ้ ยืนยันได้ครับพี่น้องครับ ว่าพ่อใหญ่เผาเองเลย นี่ครับ ยังเห็นเป็นหน่วยแล้วก็เห็นเป็นหม่องเผาไฟยังควนอยู่เลยนะครับ พ่อใหญ่เพิ่นเผาเองเลย เอ้า เดี๋ยวเฮามาคุยกับพ่อใหญ่เพิ่นก่อน อ่ะ พ่อใหญ่ขายทุกวันเลยบ่ครับเนี่ย
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันเลยบ่ครับ ขายทุกวันจังได๋คือมีบักพร้าวหลายมานี่ แต่ไปเอาบักพร้าวมาจากทางใดครับมาเนี่ย
สั่งเพิ่นเอามา
โอ้ สั่งมาบ่ครับ มาจากทางใดครับบักพร้าว
แถวบ้านเฮานี่ล่ะ แถว
อ๋อ แถวบ้านเฮานี่เนาะ เอ้า ตัวนี้ครับ เผาเรียบร้อยแล้วบ่ครับเนี่ย หน่วยละจักบาทพ่อใหญ่
30 บาทครับ
อันเลือกหน่วยแบบแก่ๆ ผมจักหน่อยหนึ่งเด้อ ผมสิลองซิมอยู่นี่ละ เอ้า เดี๋ยวคุณผู้ชมครับ เฮามาซิมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ว่าเป็นจังได ปกติเขากินน้ำหรือกินในมันครับ
กิน
ทั้งสองอย่างบ่ครับ
ทั้งสองอย่าง
เอาละ ผมสิกินทั้งน้ำแล้วก็กินทั้งนวลบักพร้าวนำนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับ พ่อใหญ่เพิ่นสิสับให้แล้วนะครับ พี่น้องครับ
ถ้าน้ำหอมมันสิน้อยๆ กว่านี้
ครับ อันนี้บ่แม่นน้ำหอมแม่นบ่ครับเนี่ย
น้ำหอม
เป็นบักพร้าวแบบบ้านเฮา
ครับ เป็นบางมื้อ
เป็นบางมื้อ อันนี้คือเจาะให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อย
เอา บาดนี้ใส่หลอดมา ผมจัดการเองก็ได้มา นี่ละคุณผู้ชมครับ ผมก็สิแทงลงไปให้คุณผู้ชมเบิ่งเห็นๆ เลยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวมากินกันเบิ่งนะครับ พี่น้อง นี่ เอาละ มานี่พี่น้องเอ้ย บักพร้าวนี่ล่ะครับ คุณลุงเพิ่นขายอยู่นี่ นี่ทางไปบ้านโนนเด้อครับพี่น้อง ทางไปบ้านโนน แล้วก็ทางนี่ไปท่าเรือหรือว่าเข้าเมืองศรีสะเกษ ผู้ใดอยากก็มา นี่แหละนำพ่อใหญ่เพิ่น เพิ่นขายทุกมื้อนะครับ เพิ่นว่าขายทุกวันเลยครับพี่น้องครับ อ้าว เดี๋ยวผมสิลองซิมเบิ่ง โอ้ หอมน้ำมะพร้าวเผาพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องครับ หลังจากที่ผมดูดกิน ดูด เขาเอิ้นว่าดูดกินน้ำมันหมดแล้ว เหลือแต่เนื้อครับพี่น้องครับ บาดนี้นี่ โอ้โห เดี๋ยวลองซิมเบิ่ง โอ้ เนื้อก็แซ่บดีเด้อพี่น้องเอ้ย บักพร้าวเผานี่มันสิหอมๆ เนาะลุงเนาะ มันสิหอมกันบ่เผาเนาะมันว่า
แม่น
อ่ะ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ